โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด เปรียบดังเพชรคือความดีที่กล่าวขานนี่คือสถานการศึกษามาช้านาน เป็นสถาบันสร้างสรรค์คุณความดี ครั้งเมื่อเราเรียนอยู่ มีความรู้เชิดชูมีศักดิ์ศรี เราจงรวมใจมอบความรักสามัคคี สร้างความดีประดับไว้ในใจทุกคน
โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสองทับสอง ถนนรัชชูปการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบสี่ ไร่ สองงาน สี่สิบแปด ตารางวา จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด เปิดเรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้รูปแบบ On Hand On Demand และออนไลน์ทุกระดับชั้น และในการเตรียมความพร้อมการเปิดเรียนแบบออนไซต์ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ติดตามแนวปฏิบัติของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างต่อเนื่อง สำรวจความคิดเห็นผู้ปกครองในการเปิดเรียนแบบออนไซต์ และการเดินทางมาเรียนของนักเรียน พบว่าผู้ปกครองร้อยละ หกสิบหกจุดสาม ประสงค์ให้เปิดเรียนแบบออนไซต์ และร้อยละ สามสิบสามจุดเจ็ดประสงค์ให้ใช้รูปแบบอื่น ส่วนการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนพบว่าร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสาม ผู้ปกครองมาส่ง และร้อยละ สี่สิบสองจุดแปด มาเรียนโดยรถรับส่ง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารโรงเรียน และคณะครู รวมถึงดำเนินการตามมาตรการและแนวทางการขออนุญาตเปิดเรียนแบบออนไซต์ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามลำดับด้านมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด มีมาตรการคัดกรองครู นักเรียน บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการทุกคน จัดให้มีจุดล้างมืออย่างเพียงพอ มีมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ทั้งในห้องเรียน และนอกห้องเรียน ส่งเสริมให้ครู นักเรียน บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการ สวมใส่หน้ากากอนามัย และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า จนเป็นวิถีชีวิตปกติ มีแผนเผชิญเหตุไว้รองรับกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นในโรงเรียน ดูแลบริเวณอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด พร้อมใช้งาน มีสวนหย่อมเสริมสร้างทัศนียภาพที่สวยงาม ดำเนินการพัฒนาปรับปรุง ซ่อมแซม ห้องสมุด ห้องพยาบาล และห้องประกอบการอื่นๆที่จำเป็นต่อการเรียน จัดให้มีโรงอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยสำหรับนักเรียน ได้กำหนดเวลาและพื้นที่ในการรับประทานอาหารของนักเรียนแต่ละสายชั้นอย่างชัดเจน ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด เปิดเรียนแบบออนไซต์ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยแบ่งนักเรียนแต่ละห้องเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละไม่เกิน ยี่สิบห้า คน มาเรียนแบบสัปดาห์เว้นสัปดาห์ ระดับชั้นประถมวัย กำหนดเปิดเรียนแบบออนไซต์ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในช่วง สอง สัปดาห์แรก จะใช้รูปแบบ on hand และ on demand ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งนี้กลุ่มที่ไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน และนักเรียนที่ผู้ปกครองแจ้งความประสงค์ขอเรียนที่บ้านในช่วงเดือนพฤศจิกายน อีกจำนวน สองร้อยสามสิบเก้า คน จะใช้รูปแบบ on hand และ on demand ในการจัดการเรียนการสอนบรรยากาศในห้องเรียน ได้มีการจัดโต๊ะเรียนแบบเว้นระยะห่างตามมาตรการ จัดป้ายนิเทศ สื่อการเรียนการสอน มุมประสบการณ์ที่หลากหลาย เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี และเอื้อต่อการเรียนรู้ ดำเนินการแจกหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน และอาหารเสริมนมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านอาหารกลางวัน ได้ดำเนินการในลักษณะของการประกอบอาหาร และการจ่ายเป็นเงินสด ตามรูปแบบการมาเรียนของนักเรียนแต่ละบุคคล ครูผู้สอนจัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบัน ในภาคเรียนที่สองนี้ ทางโรงเรียนได้ปรับตารางเรียนและเวลาเรียนออนไซต์ ให้สอดคล้องกับรูปแบบการเรียนและสถานการณ์ในปัจจุบัน จัดระบบสารสนเทศของโรงเรียนให้เป็นระเบียบระบบ ถูกต้องเป็นปัจจุบัน เช่น ข้อมูลสถิติครูนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการอ่านการเขียนของนักเรียน ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีแผนปฏิบัติการประจำปี แผนการนิเทศภายในสถานศึกษา และปรับเปลี่ยนรูปแบบการนิเทศ ให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอน โดยการเข้านิเทศออนไลน์ การประชุมกำกับติดตาม ตลอดจนรายงานการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ จัดทำซาของโรงเรียนและของครูผู้สอน จัดทำเอกสารแผ่นพับ เพจ เว็บไซต์ของโรงเรียนและกลุ่มงาน เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด ตระหนักถึงความไม่แน่นอนด้านความปลอดภัย ในสภาวะการปัจจุบัน ได้วางแผนในการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และการบริหารจัดการ เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยยึดความปลอดภัยและประโยชน์ที่จะเกิดกับผู้เรียนเป็นสำคัญ
โรงเรี ยนเมืองร้อยเอ็ด เปรียบดังเพชรคือความดีที่กล่าวขานนี่คือสถานการศึกษามาช้านาน เป็นสถาบันสร้างสรรค์คุณความดี